สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย eBay Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ Amazon นะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon แล้วก็หลักสูตรเราเน้นนะฮะ เน้นเลยนะครับ เครื่องมือ Jungle Scout ครับ นี่ Jungle Scout นะปึ๊บปึ๊บ นี่เขาเขียนเลยฮะ Your all-in-one platform for selling on Amazon ซึ่งผมก็ใช้เครื่องมือนี้มาหาสินค้าขายดีแล้วมาแชร์กับเพื่อนๆทุกวันนะฮะ แล้วก็ชี้เป้า keyword ด้วยเดี๋ยวคุณจะเห็นคุณค่าของ keyword นะครับ ตัวเองไอตัว Jungle Scout นี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครนะ ตกเอาแบบ full option นะเดือนละ สองพัน กว่าบาท ปีละ สองหมื่น กว่า นิดนึงขายของหน่อยนะ เเรามีโปรโมชั่นครับ วันนี้เรียน Amazon จับมือทำบวกเครื่องมือ หนึ่ง ปี แถมนะ เครื่องมือ สาม ปี ไม่พอฮะ ไม่ใช่ Jungle ตัวเดียว มี Merchant Word มี AdWord Keyword Planner แล้วก็แถมคอร์ส eBay ด้วย และยังไม่พอนะครับ ในเครื่องมือเนี่ย มันแถมเฉลยไอเดียสินค้าที่ผมทำไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon แยกคอร์สกันนะครับ ให้ด้วย หรือเพื่อนๆคนไหนสนใจเรียน Amazon ผ่อนเครื่องมือประหยัดขึ้นแต่แถม สอง ปีก็เป็นรวมเป็นหนึ่งบวกสองเป็น สาม ปีสนใจสอบถามได้ที่ ไลน์ Official Account ของ oatonline นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะ คือผมเคยรีวิวแล้วนะจริงๆอ่ะ แต่ว่างานนี้มันงาน art อ่ะ เออ ผมเลยชอบนะครับ เลยเอามาเป็นตัวอย่าง จริงๆ rank ธุรกิจนี้ อ่ะ rank อ่ะ rank ของตัวนี้ก่อน rank ของตัวนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณต่ำ ต่ำพัน แต่วันเคยสูงตัวเนี้ย ระดับ สองพันห้าร้อย คือเหมือนคนเห็นแล้วชอบมั้ง ก็คือขายดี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  ผมจะเปรียบเหมือนเหมือนคุณยาย่าที่ผมกำลังทำคลิปรีวิวเนี่ย ถ้าเกิดของมันดีใช่ไหม เดี๋ยวสินค้าคุณยาย่าก็จะเริ่มถี่ขายมากขึ้น จากเดือนแรกขายได้ สาม สี่ ห้า ชิ้น เดือนที่สองอาจจะเป็น สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น เดือนที่สามอาจจะเป็นวันละชิ้น แล้วก็เดี๋ยว ranking เราจะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูในคลิปประกอบนะครับ เอ่อ ranking ของปัจจุบันของเขาอยู่ที่ แปดหกสี่ นะครับ ผมเจอจากเครื่องมืออยู่ที่ เจ็ดเก้าห้า ไม่ต่างกันเท่าไหร่อย่าคิดมาก เพราะ Jungle Scout ได้ข้อมูลจาก Amazon ไม่ใช่ Real Time นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันจะมีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อย แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้า ranking ต่ำกว่า สี่หมื่น หรือที่ผมพูดประจำว่าต่ำกว่า สองสามหมื่น ถือว่า work คำว่า สองสามหมื่น ก็คือ สองหมื่น สามหมื่น แต่ไม่เกินเนี้ยก็คือไม่เกิน สี่หมื่น หรือต่ำระดับร้อยหรือพันต้นๆ work หมดเลยครับนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นในคลิปตัวอย่างรอดูนะฮะ ราคาขายโอเคมาก เดี๋ยวไปดูต้นทุนไม่ได้แพงเลยนะครับ ความคาดการณ์เนี่ยขายได้ประมาณเดือนละ สี่พัน ชิ้น ตกวันละร้อยกว่าชิ้นสำหรับธุรกิจนี้เอ่อในหนึ่งเดือนขายได้ สี่หมื่น ดอลลาร์ ยอดขายนะ เอายอดขาย สามหมื่นสามพัน คือล้านหนึ่ง สี่หมื่น ก็ล้านกว่าๆนะครับ ไปดูกันต่อ ต้นทุน ต้นทุนตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่าแจ่ม แจ่มตรงไหนครับ ตรง เอฟ บี เอ Fulfillment Fee เนี่ย เสียน้อยมาก สองจุดสี่ จริงๆ rate ใหม่เขาเป็น สองจุดห้า แพงขึ้นประมาณ สาม บาท อย่าคิดมากนะครับ แล้วก็ Referral Fee ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าจุดแปดแปด ก็คือ หนึ่งจุดสี่แปด นะครับ เบสเซ็ตเนี่ย ประมาณ สี่ ดอล ตรงนี้เหลือประมาณสัก ห้าจุด คือแพงขึ้นกว่านี้อีกเหรียญหนึ่งผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ไปดูต้นทุน อันนี้ผมไม่ได้อาลีบาบามานะ ผมไปดูที่ดีดูก่อนนี่คือสินค้าที่เขาขายที่ หนึ่งหกแปดแปด เห็นไหม มันก็ศิลปะคล้ายๆกันเนาะ เห็นไหม เห็นไหมอ่ะเราไปดูหนึ่งหกแปดแปดครับหนึ่งหกแปดแปดนะ เขาขายที่เอาไปชิ้นเดียวก่อนนะบวกชิ้นเดียวก่อนปุ๊บปุ๊บ สองหยวนสองหยวนตอนนี้ตกประมาณหยวนละ สี่จุดหก บาทนะเอาไปเลยนะ สี่จุดหก บาท สี่จุดหก คูณสองเท่ากับ เก้าจุดสอง บาท สมมุติเราลงทุนสักสิบ สิบชิ้นสิบห้าไปเลยดีกว่า สามสิบหยวนครับสามสิบคูณ สี่จุดหก ตกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเท่านั้นโอ้โหรวมค่าส่งแล้วผมบอกยังไม่เกินพันแน่นอนธุรกิจนี้ น่าสนใจพอสมควรเนี่ยแล้วร้านเขามีของเป็นหมื่นชิ้นเลยสบายสบายส่งมาจากเอ่อจีนนะครับถ้าส่งผ่านหนึ่งหกแปดแปดนะอ่าโอ๊ตออนไลน์มีแนะนำชิปปิ้งนะกิโลละสามสิบห้าบาทผมว่าก็โอเคมากเลยนะกิโลละสามสิบห้าแล้วก็สั่งน้อยๆได้ไม่ต้องสั่งทีเป็นห้าร้อยโลคือถ้าสั่งห้าร้อยโลได้ถูกกว่าสามสิบห้าแต่คุณต้องซื้อของห้าร้อยโลอ่ะห้าร้อยกิโลกรัมอ่ะ เพราะฉะนั้นในแง่ของต้นทุนโอ๊ตออนไลน์บอกเลยว่าผ่านนะฮะแหม รู้สึก สะดิดสะดิ้งเหลือเกินอ่ะต่อไป keyword นะครับ keyword สำคัญยังไง keyword เหมือนเอาง่ายๆถ้าคุณเปิดหน้าร้านมีคนเดินผ่านคือ keyword ที่คุณคิดเองหนึ่งร้อยคนต่อวัน แต่ถ้าเกิดคุณใช้เครื่องมือหา keyword ตรงนี้มันแต่มันฉลาดเกินแต่ว่าเอาผมตีไป สองพันห้าร้อย ลบไปเก้าร้อยเลย กับอีกทำเลนึงมีคนเดินผ่านหน้าร้าน สองพันห้าร้อย คนคุณว่าคุณคิด keyword เองหนึ่งร้อยคนผ่านกับคุณได้ทำเลดีๆอยู่ในห้างมีคนเดินผ่าน สองพันห้าร้อย คนต่อวันคันไหนจะขายดีกว่ากัน ไม่ไม่ซื้อเครื่องมือเองไม่แชร์ก็ได้แต่ถามว่าทุกคนเวลาขายของคุณอยากได้ทำเลไหนทำเลที่คนเดินผ่านร้อยคนหรือทำเลที่คนเดินผ่าน สองพันห้าร้อย คน และบวกกับเทคนิคการวาง keyword มันจะทำให้มันขายได้ นะครับและนี่ธุรกิจนี้คนหาเป็นแสนครับ โหดมากอะบอกเลยบน Amazon คนหาเป็นแสนเนี่ยเป็นอะไรที่แม่งโคตรนรกแตกมากนะครับ อ่ะเราไปดูคลิปเสริมหน่อยนะครับ หืม ทำไมเป็นคลิปอ๋ออ๋อถูกแล้วคลิปเสริมของตัวนี้ไป
เดี๋ยวมาดูคลิปประกอบนะครับ ความต้องการของธุรกิจนี้บน Amazon นะครับ ใน Jungle Scout ที่เก็บข้อมูลมาจาก Amazon ส่งข้อมูลมานะครับ ล่าสุดนะครับในช่วง June สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด วันนะครับ มีคนหา เจ็ด วันมีคนหา สามหมื่นเก้าพัน เจ็ดห้า สามสิบห้า อาทิไปวันละ ห้าหกพัน คน เยอะมากบอกเลย
จบคลิป อ่ะ เราไปดูคลิปใหม่นะฮะ ในแง่ของเรื่อง ranking แล้วก็ยอดขาย Month Sale Day Sale จาก Jungle Scout Extension นะครับ มีใครชอบกินเลไหมอันนี้ผมได้แถมมาวันก่อนที่ไปหัวหินเนี่ย เก็บมาเมียบเลยแม่ เอามาหมดเลย กินยังไม่หมดเลย
เรามาดูคลิปเสริมของธุรกิจนี้นะครับ ว่าแนวโน้มธุรกิจนี้ขายดีไหมบน Amazon นะครับ เทียบจาก Ranking แล้วก็ Month Sale Day Sale นะครับ จากเครื่องมือ Jungle Scout Extension นะครับผมเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดใน Google Chrome ได้เลยนะ search ว่า Jungle Scout Extension Chrome นะครับ แต่ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นอะไรก่อนนะครับ rank ยี่สิบห้า ออเดอร์วันละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บ้าไปแล้ว วันเดียวขายได้ หนึ่งพันสามร้อย ชิ้น โห นี่แค่กำไรบาทหนึ่งก็ล่อไป สามพันสามร้อย บาทแล้วนะ สิบ บาทก็ล่อไป สองพันหกร้อย ต่อวัน ยี่สิบ บาทก็วันละ ห้าพัน โอ้โห โหดมาก แล้วให้ดูครับ rank สองแสน ขายได้ โอ้นี่ไม่ออกเลยก็มี แต่นี่ผมดูแล้วน่า น่าจะซื้อ ad มานะครับ ซื้อโฆษณาขึ้นมานะ ขึ้นขึ้นมา หรือเอา rank หนึ่งพัน ขึ้น เห็นไหม หนึ่งพันห้าร้อย ยอดออเดอร์ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เห็นไหม มันจะคนละอัน เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเครื่องมือนะครับ ให้ดู ranking ครับ เลขยิ่งน้อยยิ่งขายดี แต่ตอนนี้พอเรามีเครื่องมือแล้วไม่ต้อง rank ก็ได้ครับ มาดูออเดอร์เลยครับ อ่ะดูต่อไปนะ ว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่สองชิ้นต่อวันนะฮะ จริงๆแค่นี้ผมก็ happy แล้วนะ นี่ สี่หมื่นสี่พัน ครับ rank นะ ทำให้ได้ สามสิบ สินค้าครับ หาสินค้าที่ขายได้ ดูอย่างคุณยาย่านะฮะ ตามติดชีวิต ซีรีส์คนทำ Amazon คุณยาย่านะครับ วันนี้เขาขายได้แล้ว สี่ ชิ้น แต่ว่ายังไม่ได้ขนาดขนาดออกทุกวัน เพิ่งทำเดือนแรกครับ แต่มันมีการขายซ้ำได้แล้วหลายชิ้น เดี๋ยวคุณคอยดูเดือน สอง สาม สี่ ห้า หก ว่าจะเป็นยังไง นี่แค่เดือนแรกนะ ขายได้เกือบ สองร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับ โอเคเลยนะฮะ ยอดขายต่อวันดีมากนะฮะ ดูแถวต่อไปครับ perfect โอ้ แทบไม่ต้องพูดเลยแล้วครับ ธุรกิจนี้น่าทำพอสมควรเลยครับ ไม่นะ สุดๆเลยแหละ เมื่อกี้กราฟก็ขาขึ้นดียังมีกราฟอะไรให้คุณพิสูจน์อีกครับ
ไปดู Google กันต่อนะครับ เมื่อกี้แม่ไลน์มาชวนกินข้าว เรียกกินข้าว <laughs> เดี๋ยวทำให้จบก่อน
อ่ะ เรามาดูธุรกิจบน Google นะครับ เดี๋ยวนี้คนอยากได้อะไรคนก็จะ search บน Google จริงๆผมจะบอกว่าธุรกิจนี้ผมเคยรีวิวมาแล้วนะ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมว่าสีสันมันสวยมันเก๋ดีมากเลยนะครับ มา มาดูกันนะครับ เอ่อ เมื่อ ไอ้นี่โอ้โห เลขมันตกไปนะ แสนแปดนะครับ สี่ปีที่แล้วนะ ปัจจุบันกราฟนี่เป็นขาแบบ เฮ้ย หกแสน ผมจะบอกว่า key นี้เป็น key จริงๆอะมันเป็น key ที่คนหาใน Amazon เยอะที่สุด แต่ key ที่สั้นกว่านี้และคน search บน Google ผมผมบอกเลยว่าเฉียดล้านแล้วครับ ธุรกิจนี้บอกเลยว่าโคตรดีและเป็นขาขึ้นครับ เนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนสาม สามแสนปุ๊บปุ๊บแล้วช่วงโควิดมานี่แบบไปกันใหญ่เลยนะฮะ เส้นแดงเป็นเส้น search search บน เอ่อ mobile มือถือนะครับ แต่ธุรกิจนี้แปลกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้นะ mobile เนี่ยเทียบจะแบบเกือบเกือบจะ total แล้ว แต่ธุรกิจเนี้ย mobile ยังครึ่งครึ่งของ total อยู่นะครับ แต่ยังไงกราฟก็สวยมาก น่าทำโคตรๆครับ แต่ผมเคยรีวิวแล้วนะ แจ้งก่อน แต่บังเอิญเนี่ยผมมาดูเออไอแบบสวยๆเนี่ยมันก็ขายดีบน Amazon เหมือนกันนี่
ตามนั้นครับ อ่ะ เราไปดู Google Trend หน่อยนะ กราฟสวยโคตรๆเลยอ่ะ ฮ่า อ่ะ แต่ก่อนไปขอเฉลยนะฮะ และผมหวังว่าจะไม่ลืมนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ โอ๊ตออนไลน์เรานะครับ นี่แม่เรียกกินข้าวนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนนะครับ โอ๊ตออนไลน์เรานะฮะ มีกลุ่ม Open Chat นะครับ ที่รับข่าวสารลิงก์สดตลอดเพื่อนๆที่อยู่ในเอ่อ ไลน์ Official Account นะฮะ ผมไม่ได้ส่งคลิปให้ทุกคนนะ ถ้าเกิดอยากติดตามคลิปของโอ๊ตออนไลน์นะครับ แจ้งเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official เลยนะครับ ว่าขอเข้ากลุ่ม แล้วก็พิเศษวันนี้เลยนะฮะ Success ไปกับคนเริ่มทำ Amazon นะครับ คุณยาย่า คุณ เอ่อ คุณศรีนะครับ อ่า เพื่อนร่วมอุดมการณ์ปีที่แล้ว และคุณยาย่าตามติดชีวิตคนทำ Amazon ของปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีเพื่อน request มาเมื่อคืน เมื่อเช้าว่า เฮ้ย อยากคุยกับคุณยาย่าเป็นไปได้ไหม อยากการทำงานของคนเริ่มต้นใหม่ คือเหมือนคนมือใหม่เขาคุยกันไป อะไรอารมณ์แบบอยาก อยาก อยากเป็นแฟนคลับ <laughs> โอ้จัดให้ก็ถามคุณยาย่า ถามคุณศรีว่ายินดีไหม เข้ามาในกลุ่มแล้วว่างก็เข้ามาตอบเพื่อนๆ แล้วก็กลุ่ม Open Chat นี้นะครับ สามารถอ่านย้อนหลังได้ด้วย อ่า แต่กลุ่มนี้ขอพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่เรียน Amazon บวกเครื่องมือของ oatonline นะครับ แจ้งเข้ามาได้เลยว่าอยากเข้ากลุ่มนะฮะ แล้วก็ผมจะเชิญเข้ากลุ่ม แล้วก็มาย้อนอ่านดูครับว่าเขาทำกันยังไงคนสำเร็จ เขาทำกันยังไงอยู่ใกล้คนสำเร็จ ผมเชื่อว่าคุณก็จะสำเร็จได้ครับ บวกความตั้งใจติดอะไรถามได้ตลอด อยากให้ทุกคนมีรายได้ที่มากขึ้น เพราะยุคนี้บอกเลยทุกคนถามว่าทำอะไรดีบอกเลยไม่รู้จะทำอะไรกันทั้งนั้นเลยอะอ่ะ ขอเฉลย ขอเฉลย ชิ้นนี้นะครับ เอ่อ Amazon นะครับ keyword นะฮะ สองพันยี่สิบ อี พี หนึ่งหนึ่งสี่สี่ โค้ด หนึ่งสี่สี่หกเจ็ดหนึ่ง จะได้ลิงก์ จะได้ keyword นะครับ หนึ่งหกแปดแปด เอ่อ ได้ลิงก์ของ หนึ่งหกแปดแปด บอกเลยว่าต้นทุนถูกมากๆ จริงๆนะ ขาย สิบ เหรียญนี้ไม่แพงเลย เพราะต้นทุนมาถูกมาก แล้วก็เบาด้วย แล้วก็การจัดเก็บเสียน้อยด้วย โคตรดีเลยตัวนี้จริงๆ บอกเลยนะครับ เอ๊ะ ผมมีอะไรลืมไหมเนี่ย ไม่ลืม oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แล้วมีโปรนะ พูดไปแล้วนะต้นคลิปก็ไม่ต้องขายอะไรมาก Amazon บวกเครื่องมือ หนึ่ง ปี แถม สาม ปี แถมคอร์ส eBay แบบจับมือทำทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็น Amazon หรือ eBay Amazon หก หกพัน บวกเครื่องมือ ผ่อน สาม เดือนเดือนละ สามพัน นะครับ แถม หนึ่ง ปีบวก สอง ปี หนึ่ง ปีหลักเนี่ยคือแชร์ผ่อน แล้วก็บวกเครื่องมือ สอง ปี ติดต่อ oatonline ได้ที่ไหนบ้างนะครับ มาที่เว็บไซต์ oatonline dot com คลิกที่เพิ่มเพื่อน เข้ามาคุยกับ ไลน์ Official Account oatonline ได้ทันที พิมพ์เองก็ได้ไปที่มือถือของเพื่อนๆ อ่า ไปที่เพิ่มกดบวกนะ พิมพ์แอดตามด้วยโอ๊ตออนไลน์นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ คลิปแชร์ไอเดียสินค้า eBay Amazon โอ๊ตออนไลน์ Talk และล่าสุด เอ่อ ลืมตามติดชีวิตคนทำ Amazon คุณยาย่าในปี สองพันยี่สิบ เอ่อซีรีส์เนี้ยสร้างมาคืออยากเป็นแรงบันดาลใจอย่างเมื่อคืนเนี้ยมีพี่คนหนึ่งแกแบบ fighting แบบไฟลุกแล้ว คือเมื่อก่อนแบบติดนู่นติดนี่ฉันก็ติดติดทำทำติดติดอะไรประมาณเนี้ยแต่พอเห็นคนที่ตั้งใจจริงนะฮะ ตั้งใจจริงแล้วก็นี่คือมาแบบแซงเขาไปเลยอ่ะเพิ่งมาเริ่มทำเดือนเดียวขายได้เกือบสองร้อยเหรียญแล้วเดี๋ยวเดือนต่อไปดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะมากกว่าสองร้อยเหรียญแค่ไหนหรือมันจะน้อยกว่าสองร้อยเหรียญทำให้แกมีไฟลุกขึ้นเพราะฉะนั้นผมสร้างซีรีส์นี้ขึ้นมาอยากให้เพื่อนๆที่กำลังท้อเห็นว่ามันมีคนประสบความสำเร็จได้แล้วมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปแถมยังไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยมากมายอะไรเลยจริงๆในการเริ่มต้นทำ Amazon คือหลักหมื่นก็เริ่มได้แล้วอะหลักหมื่นนี่คือสินค้าหลายชิ้นด้วยนะแต่ถ้าสินค้าไม่กี่ชิ้นแต่ถ้าเอาง่ายถ้าคุณมีความฝันอยากมีเงินเดือนอ่ากำไรเดือนละแสนเนี่ยหลักพันอย่างเดียวผมว่าไม่ work แต่ว่าเป็นหลักพันที่เราค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆจนถึงหมื่นคือไม่ต้องแบบลงทุนทีเดียวเลยห้าหมื่นเต็มๆไม่ใช่หนึ่งหมื่นแรกนี่คุณได้หลายสินค้าแล้วนะครับอ่ะโอเคยังไงก็ฝากติดตามช่องของ oatonline ด้วยนะฮะที่ช่อง YouTube oatonline ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยเรามีโซเชียลอื่นอีกนะเรามี Facebook Fanpage oatonline เรามี Twitter oatonline เรามี Instagram oatonline ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเรา Follow เราเอ่อถูกใจเรากดไลค์กดแชร์เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ